ร่วมสร้างสร้างสารสัมพันธ์สัมพันธ์ที่ดีที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จให้มันเกิดขึ้นกับบริษัทแซฟแปดของเราเชื่อว่าไม่นาน ไม่ว่าจะเกินเดือนหรือสองเดือน ปีหรือสองปี และก็ไม่อาจจะเกินที่จะพวกเราเนี่ย เขาเรียกว่า สิ่งที่เราคาดหวังไว้ สำเร็จหนึ่งสองสามสี่ สำเร็จเราก็จะมีโอกาส สำเร็จร่วมกันภายในไม่กี่วันนี้ครับ
คิดว่าแพ้ก็ว่าพอแล้ว พอแล้วกับคำว่าท้อใจ เมื่อคิดจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ มันไว้หัวใจแค่มือ จากนี้จะไม่หันหลังกลับ รอนับวันที่ฉันก้าวไป ทางนั้นแม้มันจะแสนไกล บอกไว้ฉันจะไปถึง
ดังๆเลย
ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอีกสักเท่าไร กำลังใจยังอยู่ด้วยความหวัง นับจากนี้ฉันจะไม่หยุด ยั้งด้วยความหวังจะไขว่คว้า ดาว นับจากนี้ฉันจะไม่หยุด ยั้ง ด้วยความหวัง
ดังๆครับ จะไขว่คว้าดาว เวีย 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 สามสี่สามสี่วีชาวีชาวี วี อีกรอบวี วี วี วี